มาหมายนี้เคยได้ตัวนะ เดี๋ยวมาลองกันดูครับ ไม่เคยได้ตัวสิเคยโดนกัด พอมีตัวอยู่ครับ โดนครับ โดนครับ โดนแล้วครับ โอ้ใหญ่ด้วย คิงฟร็อกกรีนแพดดี้ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะ นี่ครับเต็มปากเต็มคำนะ คิงฟร็อกกรีนแพดดี้ งานปลาช่อนครับ ไว้ใจได้เสมอ สวยงาม ไปฝากงานไว้ครับผม สุดยอด